สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GOLD Tonight by MTS Gold ออกอากาศผ่านทาง Facebook MTS Gold และทางช่องทาง YouTube MTS Gold Group โดยวันนี้เรามาฟังแนวโน้มทิศทางราคาทองคำจากนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัณยศิริ ประธานกรรมการบริหารบริษัทในเครือ MTS Gold แม่ทองสุกกันนะครับ
สิ่งที่วิเคราะห์จะเห็นได้ว่าเราแยกเป็น2ประเด็นชัดเจน ราคาทองของตลาดโลกทรงตัวครับ แต่ราคาทองของไทยปรับตัวลดลงเล็กน้อย ลดลงประมาณ 40-50 บาท สามารถเข้าซื้อเพื่อ ลดความเสี่ยงหรือการเก็งกำไรระยะสั้นๆได้ สิ่งที่ MTS Gold แม่ทองสุกวิเคราะห์ให้เห็นว่าการลงทุนในทองคำในยุคปัจจุบันต้องบอกว่าน่าสนใจมากและน่าลงทุนมากๆเลย แล้วผมเองผมบอกว่าน่าลงทุนมากกว่าตลาดหุ้นด้วยซ้ำไป เพราะอะไร เพราะสามารถติดตามในสินค้าตัวเดียวที่เป็นทองคำแต่มีการแกว่งตัวทุกวัน ย้ำเลยนะครับว่าการแกว่งตัวทุกวันนั้นเป็นผลดีต่อนักลงทุน แต่นักลงทุนก็ต้องติดตามทุกวันนะครับ หลายท่านหรือนักลงทุนที่ไม่มีเวลาติดตามเลย ก็ต้องบอกว่าต้องเล่นแบบนักลงทุนระยะยาวครับทำได้ไหม ได้ แต่การลงทุนแบบระยะยาวระยะสั้น นักลงทุนต้องมีหลักคิดต่างกัน ซึ่งเอาไว้จะวิเคราะห์ให้ฟังในวันพรุ่งนี้นะครับ เพราะวันนี้ก็บอกได้เลยว่าราคาค่อนข้างนิ่งทรงตัวไม่ไปไหนเลยครับ ทองตลาดโลกบริเวณ 1,288 กับ 1,292 ตลาดโลกมาอยู่แค่นี้ครับ เคลื่อนตัวกันในกรอบแคบๆ ในเชิงเทคนิคก็จะเห็นว่าลักษณะเป็นแบบไซด์เวย์เป็นมาอย่างนี้ประมาณ1สัปดาห์แล้ว เคลื่อนขึ้นมีแรงขายลงมา ลงไปมีแรงซื้อกลับขึ้นมานะครับ ก็เป็นเหมาะสำหรับเก็งกำไรระยะสั้นแกว่งขึ้นแกว่งลงแกว่งขึ้นแกว่งลงครับ ฉะนั้นกลยุทธ์ก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ เพราะว่าแนวโน้มระยะยาวๆกับระยะกลางขึ้นไปมากกว่า2สัปดาห์ยังเป็นแนวโน้มบวกครับ แต่แนวโน้มระยะสั้นก็จะเป็นแกว่งอย่างเงี้ย ผมว่าจะแกว่งไปถึงสิ้นเดือนนะครับ ฉะนั้นกลยุทธ์ก็ยังเป็นลักษณะติดตามใกล้ชิดแล้วก็ ทำกำไรระยะสั้นๆนะครับ อย่าลืมว่ากรอบล่าง 1,285 ถ้าหลุดก็ไม่ค่อยดี ถ้าไม่หลุดก็ถือว่าดีครับ กรอบบน 1,295 ถึง 1,300 เหรียญ นะครับถ้าทะลุขึ้นไปถือว่าดีมากนะครับ ติดตามกันนะครับสำหรับ MTS Gold แม่ทองสุกผู้นำการลงทุนในทองคำของไทย ผมนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัณยศิริประธานกรรมการก็จะพบกับท่านทุกวัน เวลา 3 ทุ่มถ้ามีปัญหาอะไรก็ Facebook เข้ามาใช้ถามทางหน่วยงานและหน่วยงานก็จะส่งคำถามมาที่ผมเองและจะตอบให้ในรายการนี้นะครับ พบกันแล้วก็มีพรรคพวกเพื่อนฝูงแนะนำเขาให้ มาชมมาฟัง แล้วท่านก็จะมีแนวคิดในการลงทุนทองคำที่ถูกต้องครับสวัสดีครับขอให้โชคดีในการลงทุนทองคำและทำกำไรได้ตลอดไปครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณหมอครับ สำหรับวันนี้นะครับ ราคาก็ยังคงต่อสู้อยู่ที่บริเวณเดิมนะครับ ซึ่งราคายังไม่สามารถเบรกระดับแนวต้านที่บริเวณ 1,300 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ไปได้ หากนักลงทุนท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับการลงทุนในทองคำสามารถสอบถามได้ทางคอมเมนต์ด้านล่าง หรือทาง inbox page MTS Gold ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้หากนักลงทุนท่านใดสนใจการลงทุนทองคำผ่าน robot trade สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 02-770-7777 ในวันและช่วงเวลาทำการ ขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่รับฟัง แล้วอย่าลืมพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับรายการ Gold Tonight by MTS Gold เวลา 3 ทุ่ม ผ่านทาง Facebook MTS Gold และช่องทาง YouTube MTS Gold Group สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ